ตีนไก่ตุ๋นยาจีน เครื่องปรุงก็ตามชื่อเลย ใส่เครื่องเทศยาจีนลงไป พอแต่น้ำเดือดก็ใส่ตีนไก่ที่เองล้างแล้วลงไป ใส่แล้วก็อย่าไปหาคนเด้อล่ะ มันสิคาว ระหว่างรอน้ำเดือดก็หั่นแครอท หั่นชิ้นใหญ่จักหน่อย น้ำเดือดก็ใส่สามเกลอ มันมีฟองก็ตักฟองออก ช้อนมันออกให้ได้หลายที่สุดแหละ แต่ก็อัศจรรย์ฟองหลายแท้ๆ ดูเถอะ เสร็จแล้วก็ปรุงใส่รสดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ จริงๆ น่ะ ถ้าใส่ซีอิ๊วดำหวานน่ะ มันสิแซ่บกว่านี้อีก วันนี้ไม่มีซีอิ๊วดำหวาน ก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงชูรส แล้วก็แครอท ใส่ลงไปตุ๋นพร้อมตีนไก่เลย น้ำซุปมันสิได้หวานหอม คนให้แครอทมันจมแล้วก็ตั้งไฟไว้ ตุ๋นไปเรื่อยๆ เอาจนว่ามันเปื่อย ต้มไปจนสีมันเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ก็ไม่ได้ทำเมนูเดียว มีทอดปลาดา เสร็จแล้วหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ รสชาติมันสิออกกลมกล่อม ไม่ได้เค็มแหลมหรือว่าหวานไป ฟีลคล้ายๆ ไปกินอยู่เป่าปากนะจ๊ะ แต่วันนี้ไม่มีเวลาทำน้ำจิ้ม ก็เลยปั้นแบบซีฟู้ดกิน ดูเถอะ โรยกระเทียมเจียวแล้วอย่างน่ากินเด้อ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ดูเถอะ ไอ้อย่างแซ่บ
จริงๆ